เห็นข้างในแล้ว ไม่เข้าดีกว่า ดูผู้คนข้างในเลยแน่นเลย ริมแม่น้ำทามะครับสวนสาธารณะครับถนนอะไรกันเรียกว่าถนน มีต้นสีชมพูด้วยซากุระต้นนี้ <laughs> ผู้คนเยอะแยะเลย ก็มาจอดจักรยานกันตรงเนี้ยจักรยานเขาใช้จักรยานในการเดินทางมาท่องเที่ยวนะ พาลูกพาหลานพาพี่น้องมากันกินข้าวกันเห็นไหม สำหรับกับข้าวปูเสื่อกินกันเลยไม่เรียกว่าเสื่อนะ เขาใช้ผ้าใช้ ปลอย ของเราเดี๋ยวจะหาที่ปูเหมือนกัน จะปูตรงไหนดี เหมือนผักคะน้า เหมือนผักอะไรผักกวางตุ้งเขาเรียกดอกอะไร
ดอกผักกาดนี่แหละ
ผักกาดเหรอ
หนูมองว่าผักกาดป่าค่ะพี่บุญชัย ใช่แต่ภาษาเขาจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
โอ้ดอกไม้มีเต็มเลยล่ะผักกาดเหมือนผักกาดไหมล่ะเนี่ยเหมือน มาตลอดนี่สวย เคียงคู่ไปกับซากุระ แสดงว่าเขาสำคัญนะเขาถึงเคียงคู่กับซากุระได้เนี่ย
พี่บนต้องดึงให้มันยาวก่อน
ไม่มีใครถ่ายเลย
เราอยากถ่ายมั่งอยู่นะกระดอกหญ้า มันก็สวยดี
เหมือนเป็นดอกลงมาแล้วนะคนหนึ่งอะ อย่ากิ้งลงไประวัง อย่าไปเหยียบเขาอย่าไปเหยียบเขาอยู่ใน Facebook
พูดดังหลายเด้อ
เสียงดัง
เสียงดังเด้อเขาไม่ให้นะ
<laughs> อุ้ย วันนี้เรามาสวนเราเสียงดังได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เขาห้ามใช้เสียงดัง งั้นเดี๋ยว กินข้าวกลางวันอีกแล้วครับเพื่อนแต่ว่ากินอยู่ที่ เขาเรียกว่าริมแม่น้ำทามะ อยู่ในญี่ปุ่นเจแปน
แม่น้ำหยังนะ
ซื้อข้าวมากิน
แม่น้ำหยังเอา
ดูไหมข้าวอะไร ข้าวไข่เจียว มาซื้อข้าวไข่เจียวกินถึงญี่ปุ่นเลย599 เยนเป็นเงินไทยเท่าไหร่เอา4หาร
กินแบบอื่นก็ได้
ไข่เจียวจริง
แต่ต้องจ่ายเยอะกว่านี้
ข้าวไข่เจียว
ต้องไปหากินที่ร้าน
เขาใส่ไก่ มันมีเนื้อไก่เฮ้ยไข่เขามันเหมือนไข่น้ำมากกว่า มันเป็นแบบเหมือนไข่นึ่งอ่ะเหมือนไข่ตุ๋นอะ ลักษณะ
ไข่ตุ๋นใช่ไหม
มันเป็นนิ่มๆไง เป็นนิ่มไม่ได้แบบไข่เจียว
เขาจะมีสูตรเฮ็ดของเขา
ไข่ตุ๋น
แต่ตุ๋นแล้ว ทำยังไงเหมือนไข่เจียวเนาะ เขาอร่อยนะ
หรือว่าเขาอาจจะใส่แป้งหรืออะไรก็ไม่รู้
เขาออกหวานๆ อันนี้คือไก่สไปซี่ อร่อย อร่อย มาญี่ปุ่นเนี่ยของอร่อยหมดเลย คนเขามาที่นี่กันนะวันเนี้ยเดี๋ยวจะให้
ตัก กิน
ภาพดูด้วย
กีตาร์อยากนั่งตักไปตักไปตักไปแล้วเหลือฉันกิน
เป็นต้นซากุระเต็มไปหมดริมแม่น้ำทามะ ทีนี้มันตรงกับวันเสาร์วันเสาร์เนี่ย
ฉันกินบ่ได้หลายเด้เธอก็หัวเครื่อง
ครอบครัวเขาจะมาพักผ่อนกันพาลูกพาหลานมาคนเฒ่าคนแก่ก็มากันปูเสื่อกินข้าวกันอย่างที่ผมปูอยู่ตอนนี้แหละ
แล้วมีสัญญาได้บ่มีสัญญา
บรรยากาศเหมือนบ้านเราที่สวนลุมอะไรทำนองนั้นน่ะ
เอาอันนั้น
แล้วแดดก็ไม่ร้อนนะเนี่ยมีแดดแจ้งๆเนี่ยตอนนี้บ่ายโมงเนี่ย ใส่เสื้อกันหนาวอยู่เนี่ย เพราะว่าอากาศมันเย็นตอนเช้านะ6 องศาเมื่อเช้านี้ ตอนนี้เดินข้ามแม่น้ำมาสะพานข้ามแม่น้ำเป็นกิโลเหมือนกันนะ เห <laughs> งื่อออกเลยเหมือนกัน อร่อยฮะ ที่นี่ริมแม่น้ำทามะเจแปน ดร.ชัย อภินันท์ครับ ดูที <laughs> อร่อย โน่นน่ะ
ให้นอนข้างบนนะ
ต้นซากุระอ้าวคุณตีทักทายหน่อย
ยายติดตามมาเจอกันตอน
<laughs> มาด้วย
ทำไมยายติดตามมาด้วย
ไปไหนไปด้วยพ่อก็บอกไปไหนเขาต้องไปด้วย
ยายติดตามมาเจอกันที่นี่ยายติดตามก็มาประชุมเหมือนกันก็เลยมาเจอกัน
ไปคนเดียวไม่ได้ <laughs> น่ะต้นซากุระเห็นไหมเต็มไปหมดเลย ตลอดแนวยาวไปถึงนู่นเลยริมแม่น้ำทามะนี่แหละมากันก็มากับ ทีมงานครอบครัว
เมื่อวาน
<laughs> ที่แบบนี้ก็ดีนะไม่ได้ไปทัวร์นะหนึ่ง save ค่าใช้จ่ายด้วยสองคือเราไปไหนไปไหนเนี่ย มันไปได้ลึกกว่าละเอียดกว่าเนาะ นู่นอ่ะ น่ะดูดิดอกซากุระนะ
ตาอยู่ไหนตา
เดี๋ยวไปเดินเล่นอีก กินข้าวกลางวันอีกแล้วครับเพื่อนแต่ว่ากินอยู่ที่เขาเรียกว่าริมแม่น้ำทามะ อยู่ในญี่ปุ่น <laughs> เจแปน
ไอ้น้ำหยังนะ
ซื้อข้าวมากิน
ไอ้น้ำหยังเหรอ
ดูไหมข้าวอะไร ข้าวไข่เจียว มาซื้อข้าวไข่เจียวกินถึงญี่ปุ่นเลย599 เยนเป็นเงินไทยเท่าไหร่เอา4หาร
กินแบบอื่นก็ได้
ไข่เจียวจริง
แต่ต้องจ่ายเยอะกว่านี้
ข้าวไข่เจียว
ต้องไปหากินที่ร้าน
เขาใส่ไก่ มันมีเนื้อไก่เอ๊ะไข่เขามันเหมือนไข่น้ำมากกว่า มันเป็นแบบไข่นึ่งอ่ะเหมือนไข่ตุ๋นอ่ะ ลักษณะ
ไข่ตุ๋นใช่ไหม
มันเป็นนิ่มๆไง เป็นนิ่มไม่ได้แบบไข่เจียว
เขาสิมีสูตรเฮ็ดของเขา
ไข่ตุ๋น
แต่ตุ๋นแล้ว ทำยังไงเหมือนไข่เจียวเนาะ เขาอร่อยนะ
หรือว่าเขาอาจจะใส่แป้งหรืออะไรก็ไม่รู้
เขาออกหวานๆอันนี้คือไก่สไปซี่ อร่อย อร่อย มาญี่ปุ่นเนี่ยของอร่อยหมดเลย คนก็มาที่นี่กันนะวันเนี้ยเดี๋ยวจะให้
กิน
ภาพดูด้วย
กีตาร์อยากนั่งตักไปตักไปตักไปแล้วเหลือฉันกิน
เป็นต้นซากุระเต็มไปหมดริมแม่น้ำทามะ ที่มันตรงกับวันเสาร์วันเสาร์เนี่ย
ฉันกินบ่ได้หลายเด้ฉันก็หมดเครื่อง
ครอบครัวเขาจะมาพักผ่อนกันพาลูกพาหลานมาคนเฒ่าคนแก่ก็มากันปูเสื่อกินข้าวกันอย่างที่ผมปูอยู่ตอนนี้แหละ
แล้วลุงสัญญาเลยบ่
บรรยากาศเหมือนบ้านเราที่สวนลุมอะไรทำนองนั้นอะ
เอาอันนั้น
แล้วแดดก็ไม่ร้อนนะเนี่ยมีแดดแจ้งๆเนี่ยตอนนี้บ่ายโมงเนี่ย ใส่เสื้อกันหนาวอยู่เนี่ย เพราะว่าอากาศมันเย็นตอนเช้านะ6 องศาเมื่อเช้านี้ ตอนนี้เดินข้ามแม่น้ำมาสะพานข้ามแม่น้ำเป็นกิโลเหมือนกันนะ <laughs> เหงื่อออกเลยเหมือนกัน อร่อยเนาะ ที่นี่ริมแม่น้ำทามะเจแปน ดร.ชัย อภินันท์ครับ ดูที <laughs> อร่อย โน่นน่ะ
ให้นอนข้างบนน่ะ
ต้นซากุระอ้าวคุณตีทักทายหน่อย
ยายจิตตามมาเจอกัน
<laughs> มาด้วย
ทำไมยายจิตตามมาด้วย
ไปไหนไปด้วยพ่อก็บอกไปไหนเขาต้องไปด้วย
ยายจิตตามมาเจอกันที่นี่ยายจิตตาก็มาประชุมเหมือนกันก็เลยมาเจอกัน
ไปคนเดียวไม่ได้ <laughs> น่ะต้นซากุระเห็นไหมเต็มไปหมดเลย ตลอดแนวยาวไปถึงนู่นเลยริมแม่น้ำทามะนี่แหละ มากันก็มากับ ทีมงานครอบครัว
มาเมื่อวาน
<laughs> ที่แบบนี้ก็ดีนะไม่ได้ไปทัวร์นะหนึ่ง save ค่าใช้จ่ายด้วยสองคือเราไปไหนไปไหนเนี่ย มันไปได้ลึกกว่าละเอียดกว่าเนาะ นู่นอ่ะ
ตาล่ะ
น่ะดูดิดอกซากุระนะ
ตาอยู่ไหนตา
เดี๋ยวไปเดินเล่นอีก
มันจะหก
อร่อยนะ
เอามา
เหมือนกินกับ ตอนนี้กำลังไปต่อ <laughs> ฉ่ำหัวใจกับซากุระแถวนี้แล้วเราก็เดินไปต่อครับ กำลังเดินต่อไปตอนนี้ ข้างหลังก็คือ ต้นซากุระ ซากุระล้วนๆซากุระอย่างเดียวดอกซากุระอย่างเดียวเลย คุณศรีเอารูปไปสวยนะแถวเนี้ย
วิดีโอเหรอ
ถ่ายภาพ
เดี๋ยว
เป็นดอกซากุระสีชมพูที่หาได้ยากเราเจอแต่ดอกสีขาวๆอันนี้เป็นสีชมพู <laughs> สีชมพูสวยมากสวยมาก สวยเนาะ อากาศหนาวก็ยังไม่เท่าไหร่เรื่องลมเนี่ย จะไม่หนาวเข้าไปอีกเนี่ย ดูผ้าเห็นไหมแรงลมก็แรงมากอะ พอมันมีลมมามันจะหนาว นะ วันนี้ช่วงบ่ายฟ้าปิดครับ ที่อิเกบุคุโระ นะครับแล้วพรุ่งนี้ก็จะปิดพรุ่งนี้เขา กรมอุตุบอกจะมีฝนด้วย ฟ้าเนี่ยดูสิ วันนี้ฟ้าจะครึ้มๆนะ ช่วง 3-4 โมง ปีป่อญี่ปุ่นมาแล้ว นั่นนะ เกิดอะไรขึ้นที่ไหนอย่างไร
เราได้ยินบ่อยเหมือนกัน
ได้เห็นบ่อย
คนป่วยบ่อย
ก็ดีของการที่เรามาเที่ยวเองเนี่ย หนึ่งคือเราสามารถจะไปตรงไหนตรงไหนตามที่เราอยากจะไป จะเป็นตรอกซอกซอยเดินเข้า ดูนู่นดูนี่ดูนั่น
อย่างสวยอ่ะ
ลัดเลาะไปได้แต่ถ้าเรามากับกรุ๊ปทัวร์นะเขาจะมีเป้าหมายไปเลยเขาไปไหนเราไปด้วยเราออกนอกเส้นทางกับเขาไม่ได้เลย ถูกไหมคุณศรี
ถูกค่ะ
เออ
แต่อันนี้น่ะไม่รู้จะเส้นทางไปไหนหรอก
แต่เขาไปเรื่อยอ่ะ ไปเรื่อยๆจะไปทางไหนก็ไปได้เดินหลงก็หลงได้
ดอก
นะ
ดอกเฟมิเลีย ดอกฟามิเลีย
เมื่อกี้ดอกแฟมิลี่นั่นเห็นข้างหน้าอีกแล้วสีชมพูชมพู
อ่า เป็นเหมือนกุหลาบเลย
ฝุ่นตั้ง เดินไปหาของกินเย็นแล้วตอนนี้
เอ๊ะเป็น ต้นไม้ที่เขาปลูกหน้าบ้านแสดงว่าเป็นต้นไม้พันธุ์ลึกเลยนะ
อันนี้รถชมบินแรงกระแทกนะ คือข้างตรงถนนใหญ่เมื่อกี้ก็มีละ ร้านราเมง
ใช่
1,200 1,300ประมาณเนี่ยแต่เราอยากจะไปกินร้านที่ก็บอกมีอยู่ที่หนึ่งราคามัน600-700 เยนเอง แล้วก็ว่าอร่อยด้วยไปดูซะหน่อย เนี่ยอันนี้เป็นซอยเป็นตอกซอกซอยนะบ้านช่องคนเขาอยู่กันเนี่ย ส่วนใหญ่บ้านจะหลังไม่ใหญ่นะญี่ปุ่นนะ เขาจะอยู่กัน แล้วเห็นเขามีการก่อสร้างบ้านนะเห็นหลายที่แล้ว ผู้รับเหมาเขาจะไปก่อสร้างบ้านที่แปลงบ้านเขานี่เขาจะขนาดใกล้ๆเคียงกันหมดเลยนะ แล้วฐานเขาแข็งแรงมากฐานนี่เขาสุดยอดเลยโอ้งามงาม ตึกเล็กๆรากฐานเขาแข็งแรง เนี่ยนะตามบ้านนะเขาจะ จักรยานที่จอดรถเขาจอด
ต้องฝีมือจริงๆนะถึงจะจอดอย่างนี้ได้ ถ้าเราถ้าอย่างพานหัวสิบเลย
เขาตกแต่งหน้าบ้านเขาก็จะมีประดับ มงดอกไม้ นี่คือบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะบ้านพักสไตล์ญี่ปุ่น
ก็
มากระทัวร์ไม่ได้เห็นแล้วครับแบบนี้
มาเดินตรงไปจากตรงนั้นก็ได้
ทะลุไหนไอ้นั่นนะอันนั้นเราไปทะลุถนนใหญ่แต่เราเข้าซอยต่อไปนู้น มันจะทะลุถึงกันได้ เนี่ยดูการออกแบบบันไดบ้านกันสิ เนาะ ตามบ้านเขาก็จะมีปลูกดอกไม้ เหมือนการจัดดอกไม้เนาะอันนั้นก็มีจักรยานอยู่ อันนี้เป็นแบบเหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ โตโยต้า ไปตามสาวๆไป เนี่ยมีจักรยานทุกที่ทุกทางครับ เห็นไหม